รถครอบครัวผ่อนเพียง 9,000 เดี๋ยวก่อน 7,000 พอ เอา 7,000 พอคันนี้ HR-V ปี 2015 ผ่อนเพียง 7,000 เอาไหม เอาไหม ไฟหน้า ดูไฟหน้า มี daylight ลูกแก้ว2ลูก โอเคไหม ชอบไหมล่ะ กระจังหน้าดำๆ ตัดด้วยสีเงิน ไฟตัดหมอก โอ้ จะแจ่มอะไรขนาดนั้น แล้วดูล้อขอบ 18 จัดให้เต็มๆ ขอบ 18 ลายเข่าควาง น็อตไทเทอีกต่างหากดู ปั๊มเบรกครอบแบมโบ้นะครับผม คันนี้คิ้วดำนะครับผม ตัดกับสีบอลของตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวหูกระจก ว้าว LED อีกต่างหาก ประตู smart keyless นะครับผม เพียงแค่คุณแหย่มือเข้าไปกุญแจอยู่กับตัวเนี่ย ปลดล็อกทันที เปิดได้เลย แบบนี้ ถ้าเกิดคุณจะล็อกรถ แค่กดปุ่มนี้เท่านั้น แล้วดูกันสาดครบๆแบบเนี้ย เอาไหม ครอบ Kevlar ฝาถังน้ำมัน โลโก้ HR-V ว้าวจะสวยอะไรขนาดนั้น แล้วดูทะเบียนดิ จก 3555 สวยพอปะล่ะ แถมให้ฟรีๆ ดูเซ็นเซอร์ เป็นไง ถอยหลังไม่ต้องกลัวชน มีกล้องมองหลังอีกต่างหากคันเนี้ย พอใจไหม ข้างหลัง ภายในดำทั้งหมดนะครับผม เป็นเบาะหนัง พับเบาะได้อีกต่างหาก นอนสบาย เจ๋วปะล่ะ ชอบไหม ไม่ชอบก็ปิด ถ้าชอบดูต่อ เดี๋ยวไปดูภายใน ดูภายในดิ ดำดุขนาดเนี้ย โอเคไหม ไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าหมด กระจกข้างปรับไฟฟ้าอีก เกียร์ paddle shift อีก โอ้พวงมาลัย multi อีกต่างหาก สนใจไหม เดี๋ยวเซลเจจัดให้ หน้าจอ touch screen ใหญ่โต เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ชอบไหม ฮะ แอร์ออโต้แบบเนี้ย ปุ่ม push start แบบเนี้ย เบรกมือไฟฟ้าแบบเนี้ย เกียร์ออโต้แบบเนี้ย ชอบไหม ชอบต้องจัด เดี๋ยวผมจัดให้ ชมกันไปแล้ว เอาไหม มีคันเดียว ตอนนี้มีคันเดียวเลย แถมโปรขนาดนี้ ล้อของแต่งเต็มๆขนาดนี้ เอาไหม ฮะ คันหน้าจะเป็นไรฝากติดตามชมด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย โอเคไหม ไป